สวัสดีค่ะ ต่อเนื่องกันจากคราวที่แล้วนะคะจำได้ไหมเราพูดกันถึงเรื่องของ Wheel of Life นะคะแล้วก็ Blueprint Blueprint เนี่ยครั้งแรกที่ครูได้มีโอกาสเรียนตอนนั้นครูไปเรียนของ Anthony Robbins ค่ะแล้วเขาทำให้เรากระจ่างมากขึ้นในสิ่งต่างๆในชีวิตของเราในมิติต่างๆนะคะ ครูเลยรู้สึกว่ามันคือตัววัดเลยแหละว่าคนคนนี้จะสุขหรือจะทุกข์หรือจะมีชีวิตแบบไหนจากการที่เขาได้เห็น blueprint หรือพิมพ์เขียวโครงสร้างของความสุขและทุกข์ในหัวของเรานะคะ ยกตัวอย่างนะเขาถามมาว่า ในการทำงานของเราในแต่ละวันเนี่ย เราจะมีความสุขตอนไหน วันนี้ณสิ่งที่เราทำตอนนี้เรา happy กับสิ่งที่เราทำหรือยัง ปรากฏว่านะคะ ครูก็ตอนนั้นที่ครูไปเรียนครูก็งานครูก็ประสบความสำเร็จแต่ทำไมครูรู้สึกเหมือนครูไม่มีความสุขยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เพราะว่าครูไม่เคยรู้เลยว่าครูตั้งเป้าข้างในไว้สูงมาก แล้วเราก็รู้สึกว่าเรายังทำไม่ได้สักทีพอเรารู้สึกว่าเรายังทำไม่ได้สักทีเนี่ยข้างในมันก็เหมือน burn อ่ะเหมือนมันมีไฟแบบเผาใจของเราอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเสร็จปุ๊บครูก็เลยลองเขียนซิว่าไอ้ blueprint ของความไอ้ที่เรียกว่าสำเร็จทางการงานของฉันเนี่ยหน้าตามันต้องเป็นแบบไหน ครูง้อก็เขียน อ๋อฉันจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ยกตัวอย่างเช่นเอาอะไรดีตอนนั้นครูจำไม่ได้ละอ่ะสมมุติอ่ะครูเขียนว่าฉันจะต้องมี passive income คือเงินรายรับที่เข้ามาโดยที่ฉันไม่ต้องทำงานเลยสมมุติฉันอยู่เฉยๆเนี่ยเดือนละเท่านั้นเท่านั้นบาท ครูง้อก็เนี่ยอันเนี้ยฉันถึงรู้สึกว่าฉันสบายใจ คือเขียนลงไปแบบละเอียดเลยนะฉันจะรู้สึกสบายใจมีความสุขในอาชีพการงานของฉันตอนไหนอ๋อฉันต้องมี passive income แบบนี้แบบนี้แบบนี้ ฉันจะต้อง ประสบความสำเร็จเป็นที่รู้จักในวิชาชีพของฉันแบบนี้แบบนี้แบบนี้ จากนั้นพอเราเขียนแบบนี้เสร็จปุ๊บ เขาก็ถามหาตัวชี้วัดอีก ตัวชี้วัดว่าอะไรล่ะที่เรียกว่าสำเร็จอ่ะเช่น ยกตัวอย่างนักแสดงคนหนึ่งบอกว่าฉันจะประสบความสำเร็จได้คนตาม IG ฉันต้องเป็นล้าน follower อย่างนี้เขาตั้งตัวชี้วัดของเขาไว้เป็นแบบนั้นนี่เขาเรียกว่าฉันจะฟินมากฉันจะสำเร็จมากเมื่อเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ทีเนี้ยค่ะพอคนไม่รู้เนี่ยมันก็มีไอ้สิ่งเนี้ยมวลอยู่ในท้องของเราอยู่ในตัวอยู่ในร่างกายของเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่สำเร็จสักทีแต่เราก็ไม่รู้วิธีที่ทำให้สำเร็จ ฉะนั้นเวลาที่เราเห็น blueprint แล้วว่าอ๋อฉันมีมาตรฐาน checklist ของฉันแบบนี้งั้นเราลองมาดูซิว่าแล้วฉันจะทำยังไงไอ้นักแสดงคนนั้นเนี่ยฉันจะทำยังไงที่ฉันจะมี ฐาน follower ล้านหนึ่งหรืออย่างตัวครูเงาะเนี่ยฉันทำไงที่ฉันจะมี passive income นะคะที่ตรงกับสิ่งที่ฉันปรารถนาได้จริงๆทีนี้ค่ะ ไอ้คำว่า passive income เราก็ต้องละเอียดลงไปอีกบางคนบอกว่า passive income จากอะไรจาก เล่นหุ้น เราอะรู้สึกชัวร์กับอะไร ที่จะให้มันมาเป็น passive income ของเรา เช่นอย่างสมมุติว่าในโลกนี้มันไม่มีอะไรที่แบบชัวร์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 หรอกถูกไหมคะ แต่ สิ่งที่มันจะทำให้ชัวร์ได้มากที่สุด หรือไม่ชัวร์น้อยที่สุด คือการวางระบบ นั้นเราอาจจะต้องไม่ใช่แค่ไปเล่นหุ้นเพื่อให้มันรวยแล้ว เราต้องมีอะไรสักอย่างที่เมื่อวางระบบลงไปแล้วเนี่ยมันสามารถ run ด้วยตัวของมันเองได้ แล้วก็เราก็สามารถคุมเป็นภาพใหญ่ แล้วก็สามารถสร้างเงินเป็น passive income ให้กับตัวของเราเองได้ ถูกไหมคะ ทีนี้พอเราเห็นภาพเป้าหมาย อันนี้เขาเรียกเป้าหมายนะ เป้าหมายไว้แล้ว ต้องยกเป้าหมายนี้ แยกไว้ ไม่ใช่ว่าฉันจะมีความสุขเมื่อฉันได้ passive income เท่านี้แล้วเท่านั้น นะคะเมื่อฉันจะมีความสุขก็ต่อเมื่อมี อย่างถ้านักเป็นนักแสดงคนนั้นคือฉันจะมีความสุขก็ต่อเมื่อฉันมีคนตามฉันล้านคนแล้วเท่านั้น ไม่ใช่ อันนี้เรายกเป็นเป้าหมาย อันนี้ครูทวนของคราวที่แล้วนะคะ เรายกเขาไว้เป็นเป้าหมาย แล้วหน้าที่ของเราก็คือกลับมาทำให้ ไอ้มาตรความสุขของเรามันต่ำเพื่อให้เราไปถึงเป้าหมายให้เร็วที่สุด ฟังอันนี้ดีๆนะคะ เพราะคนส่วนใหญ่ชอบเข้าใจว่าฉันจะต้องแบบ มันต้องได้ พอทำไม่ได้สักครั้งนึงก็ทุบตีด่าว่าตัวเองโง่แกขี้เกียจเห็นไหมไม่สำเร็จเลย ไอการที่เราด่าตัวเองเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราไปถึงเป้าเร็วนะคะ มันจะทำให้เราถอนออกจากเป้า มันจะทำให้เราอะค่ะกลายเป็นคนท้อแท้ได้อย่างง่ายดาย นั้นสิ่งที่จะทำให้เราเป็นคนที่มุ่งมั่นมุมานะ คือเราต้องหัดเก็บเล็กผสมน้อยการให้กำลังใจตัวเอง หรือเป็นผู้ที่มีความสุขได้ง่าย ๆ นั่นเอง ทีนี้มาตรความสุขเราก็ต้องตั้งให้มันต่ำแล้ว ไม่ใช่ว่าต้องเท่านั้นถึงจะสุข แค่นี้ฉันก็สุขแล้ว ฉะนั้นวิธีการเขียนลงไปในหนังสือของคุณหาหนังสือมาเลยนะคะ แล้วก็เขียนว่า ฉันมีความสุขเมื่อไรก็ตามที่จุดๆโอเคไหมคะ ฉันมีความสุขเมื่อไรก็ตามที่จุดๆและหรือจุดๆแปลว่าอะไร ยกตัวอย่างเช่น ถ้าฉันอยากที่จะสร้าง passive income แบบนี้ได้ ฉันเขียนเลย ฉันมีความสุขทุกครั้ง เมื่อฉันได้ทำงานที่ฉันรัก ฉันมีความสุขทุกครั้งที่ฉันได้ทำงานที่ฉันเป็นคนเลือกนะฉันเลือกนะ ฉันไม่ใช่ให้คนอื่นมาบังคับให้ฉันทำนะ ฉันเป็นคนเลือกนะคะ หรือฉันสามารถมองหาความสุขในทุกๆงานที่ฉันทำนะเห็นไหมคะเพราะคนบางคนชอบแบบเนี่ยหนูไม่ได้อยากทำอันเนี้ยแล้วเราก็เลยไม่เห็นเลยว่าจริงๆมันมีข้อดีอยู่ในนั้นนะ ถูกป่ะคะนี่คือการหาเก็บเล็กผสมน้อย โดยใช้คำว่าฉันมีความสุขเมื่อไรก็ตามที่โอเคไหมคะฉันมีความสุขเมื่อไรก็ตามที่ฉัน ได้นั่งคิดวางแผนที่จะสร้างระบบให้มันเกิดขึ้นฉันมีความสุขทุกครั้งที่เมื่อไหร่หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันได้เริ่มลงมือทำแม้เพียงนิดเดียวฉันก็มีความสุขแล้วเห็นไหมคะงั้นพอวันนี้สมมติเราตื่นขึ้นมาแบบวางแผนทำงานดีกว่าพอเราวางปุ๊บปุ๊บอาจจะทำ5 นาที10 นาทีมีความสุขแล้วพอเรามีความสุขตั้งมากความสุขไว้ให้ต่ำเราจะยิ่งอยากทำเราจะยิ่งอยากทำลองทำดูก็ได้ค่ะนั้นฉันมีความสุขเมื่อไรก็ตามที่ถ้าสมมุติเป็นเรื่องความรัก คุณตั้งภาพความรักไว้ว่าโอ้ความรักของคุณจะต้อง ได้เจอคนที่รักคุณ แล้วคุณก็รักเขาเราทั้งคู่เป็นเหมือนกับกัลยาณมิตรต่อกันพากันไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการสมมุตินี่คือภาพเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ คุณก็ตั้งมาตรความสุขให้ต่ำโดยเขียนว่าฉันเป็นคนที่มีความสุขเมื่อไหร่ก็ตามที่จะมีเรื่องในแง่ของความรักนะฉันเป็นคนที่มีความสุขเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันมองไปและเห็นความรักบนท้องถนน เห็นไหมคะ มันไม่จำเป็นที่ฉันจะต้องมีแฟนก่อนแล้วฉันถึงมีความสุข ซึ่งอันนี้มันจำเป็นมากๆเลยนะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นความสุขเห็นคนที่เขารักกันแล้วมีความสุขคุณเกิดภาวะพลอยยินดีไม่ใช่แบบเดินควงกันตบตบอย่างเงี้ยนึกออกไม่ใช่นะคะงั้นถ้าเกิดสมมุติว่าวันนี้คุณเห็นแล้วเขามีความสุขเฮ้ยฉันยินดีจังเลยไม่จำเป็นต้องเป็นความรักของแฟนผู้ชายผู้หญิงอย่างเดียวนะเป็นพ่อแม่ได้หรือพ่อรักลูกแม่รักลูกคุณยายดูแลหลานอะไรก็ได้ในทุกความรักเพราะคนส่วนใหญ่ไปตั้งมากความรักว่ารักต้องแปลว่าชู้สาวเท่านั้น จนทำให้จิตใจของคุณแห้งแล้งพอจิตใจแห้งแล้งใครจะมาอยากได้คนแห้งแล้งมาเป็นแฟนถูกป่ะฉะนั้นเราตั้งมาตรของเราไว้ให้ต่ำเลยฉันมีความสุขทุกครั้งที่มองไปแล้วเห็นผู้คนเอื้อเฟื้อต่อกันเห็นผู้คนเมตตาต่อกัน ฉันมีความสุขทุกครั้งที่ฉันรู้สึกนึกถึงความรักที่ฉันมีให้ตัวของฉันเองเห็นไหมคะตั้งมาตรความสุขไว้ให้ต่ำเลยแล้วในระหว่างทางนี้มันจะขับเคลื่อนเราเองขับเคลื่อนที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายที่คุณตั้งไว้ฉันมีความสุขคือเอาให้มันง่ายอ่ะฉันรู้สึกเป็นที่ในมิติความรักโอ้ฉันรู้สึกเป็นที่รักง่ายมากเลยฉันมีความสุขเป็นที่รักเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉัน สามารถส่งยิ้มให้กับใครก็ได้ไม่ได้แปลว่าเธอต้องยิ้มกลับด้วยนะ มากความสุขของฉันคือแค่ฉันเป็นผู้เลือกที่จะเป็นผู้ยิ้มให้จำไว้นะคะ choice is power นะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นผู้เลือกเป็นคนรับผิดชอบใน action ของเราเราจะรู้สึกว่าเราอะ certain หรือมั่นคงนั้นเราตั้งพวกนี้ไว้ให้เป็นระดับที่เราควบคุมได้หมดเลย นะคะครูขามันเพ้อหรือเปล่าคะโอ้มันจะสุขง่ายสุขได้อะไรขนาดนั้น ครูก็เคยคิดแบบนี้นะเพราะตอนแรกเราก็ใช่เหรอวะ เราแค่ตั้งแค่นี้เหรอปรากฏว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะพอวันที่ครูกลับมาตั้งว่าจริงๆในแง่ของความรักนะฉันแค่ฉันนึกถึงแม่ครูตั้งไว้อย่างนี้เลยนะแค่ฉันหลับตาแล้วนึกถึงความรักที่แม่มีให้ฉันฉันก็รู้สึกว่า ฉันเป็นที่รักแล้วแค่ฉันกลับบ้านแล้วหมาวิ่งมาหาฉันแล้วแบบอุ้ยมันคิดถึงฉันจังเลยอะไรอย่างเงี้ยฉันจับมันเล่นหัวมันกอดมันฉันก็รู้สึกว่าฉันเป็นที่รักแล้วซึ่งบางทีมันอาจจะเล่นกับเราประมาณ30วิแล้วมันก็ไปนอนก็ตามนะแต่สำหรับเราคือแค่ฉันมาแล้วเธอดีใจแล้วฉันมาหาฉัน ฉันก็มีความสุขแล้วถูกไหมเราตั้งมาตรไว้ให้มันต่ำแล้วปรากฏว่าพอเราตั้งมาตรความต่ำความสุขให้ต่ำ เรารู้สึกว่ามันสุขง่ายจังเลยแค่นี้มันก็ happy แล้วแล้วคนที่มัน happy ลองนึกถึงแบบกฎง่ายๆเลยมันจะดึงดูดคนแบบไหนเข้ามาเห็นไหมคะมันก็จะดึงดูดคนที่เขาอยากเข้ามาหาเรารักเราคนดีๆแต่ถ้าเราแบบไม่เห็นคนนั้นไม่ยิ้มให้ฉันคนนี้ไม่ยิ้มให้ฉันแล้วหน้าแบบเนี้ยมันจะไปมีความรักได้ไหมถูกไหมคะอ่ะนี่คือการตั้งมาตรความสุขแบบละเอียดนะคะ ตั้งมาตรความทุกข์ล่ะ อันนี้ก็มีคนบางคนเนี่ยโอ้โหมาตรความสุขตั้งไว้ซะสูงฉันต้องเป็นอย่างนั้นมีอย่างนี้ก่อนจึงจะมีความสุขในขณะที่มาตรความทุกข์โอ้โหคุณตั้งไว้ต่ำมากเลยอย่างคนบางคนบอกว่า ในมิติของความรักนะคะครูหนูจะทุกข์เมื่อไหร่ก็ตามที่หนูไม่มีใครอะค่ะ ไม่มีใครในที่นี้คืออะไรลูกก็ไม่มีแฟนนะคะอ่ะแล้วตอนนี้มีหรือเปล่าลูก ก็ไม่มีอะค่ะแปลว่าอะไรคะแปลว่าลืมตามาคุณทุกข์ได้เลยถูกปะ ฉะนั้นคนส่วนใหญ่มักจะเอาความสุขทุกข์เนี่ยตั้งกันคนละเรื่องเลยสุขเนี่ยตั้งไว้ยากแต่ทุกข์เนี่ยอยู่แค่เนี้ย หนูไม่มีใครหนูก็ทุกข์แล้วค่ะถูกไหมคะคำว่าใครของคุณก็ดันเป็นล็อกไว้อีกว่าเป็นแฟนนะคะวันนี้ครูอยากให้มาเปลี่ยนโครงสร้างสุขทุกข์ในหัวของเราโดยการเขียนมันออกมาในเชิงของความสุขนะคะก็คือฉันมีความสุขนะคะเมื่อไรก็ตามที่ และหรือ เราจะไม่ได้ใช้คำว่าและอย่างเดียวนะคะเราใช้คำว่าหรือด้วยเพราะว่ามีอันนี้หรือมีอันนี้ฉันก็มีความสุขแล้วไม่ใช่มีอันนี้การใช้ภาษาสำคัญมากๆมากๆนะคะทำไมครูถึงต้องโฟกัสในเรื่องของการใช้ภาษาเพราะว่าถ้าเกิดวันนี้ฉันมีความสุขเมื่อไหร่ก็ตามที่ ฉันนึกถึงแม่ และ มีคนมา ฉันสามารถยิ้มให้ใครก็ได้กลายเป็นว่ามันต้องล็อกเป็น2อันนี้แต่ถ้าเราบอกและหรือคือแปลว่ามีอันใดอันหนึ่งฉันก็มีความสุขแล้ว เก็ตไหมคะฉะนั้นต้องใช้คำว่าและ slash หรือขีดหรือนะคะส่วนความทุกข์ให้คุณเขียนใหม่เลย ความทุกข์ให้เขียนใหม่เลยบอกว่า ฉันจะมีความทุกข์ได้ก็ต่อเมื่อ นี่ตั้งเงื่อนไขให้ความทุกข์มันซะสูงๆเลย อย่างในมิติของความรักนะคะถ้าคุณจะตั้งมาตรความทุกข์ให้ตั้งให้ยากที่สุดเลยในทุกมิตินะแต่อันนี้ครูยกตัวอย่างมิติของความรักก่อน ในความรัก ในเรื่องของความรักฉันจะมีความทุกข์ได้ ก็ต่อเมื่อใช้คำนี้นะคะก็ต่อเมื่อ ฉันไม่สามารถนึกถึงความรักในโลกใบนี้ได้เลย และ ฉันไม่พยายามที่จะนึก เห็นยังคะใช้คำว่าและอันนี้ไม่หรือนะคะคือกว่าฉันจะทุกข์ได้เนี่ยคือฉันต้องเป็นคนที่ไม่สามารถนึกถึงความรักบนโลกนี้ได้เลยและฉันไม่พยายามด้วยซ้ำ แต่ถ้าวันนี้ฉันรู้สึกไม่เป็นที่รักแต่ฉันพยายามนึกถึงและฉันก็นึกถึงความรักที่มีในโลกนี้ได้ ฉันไม่ทุกข์ ฉันไม่ทุกข์นึกออกไหมคะตั้งมาตรความทุกข์ไว้ให้มันสูงลิ่วเลย กว่าฉันจะทุกข์ได้ฉันจะต้องเป็นคนที่ไม่พยายามอะไรทั้งสิ้นก่อนนะฉันถึงค่อยทุกข์หรืออย่างเช่นในเรื่องของอารมณ์ เนี่ยเราบางคนเนี่ยจะไม่ชอบตัวเองเวลาโกรธใช่ไหมคะแล้วเราก็ตั้งไว้แบบฉันไม่ชอบที่ตัวฉันโกรธเลยเนี่ยกลายเป็นทุกข์ละกลายเป็นทุกข์ปนทุกข์ซ้อนทุกข์โกรธก็ทุกข์แล้วยังมาโกรธที่ตัวเองโกรธอีกนะคะซ้ำซ้อนมากนะคะวันนี้เราตั้งใหม่ It's okay ที่ฉันจะโกรธค่ะแต่ฉันจะเศร้าฉันจะทุกข์ก็ต่อเมื่อฉันไม่พยายามเตือนสติตัวเอง และ ฉัน หลับหูหลับตาไม่ฟังเสียงของตัวเองแม้แต่นิดเดียว นะงั้นถ้าเกิดวันนี้มีเสียงคอยเตือนเราในหูว่าเฮ้ยอย่าไปทำแบบนี้เลยอย่างน้อยมีเสียงที่เตือนฉันก็ไม่ทุกข์แล้วอย่างน้อยฉันก็มีจิตที่ฉันรู้แล้วว่าฉันจะเป็นคนที่ดีขึ้นได้หรือฉัน และอีกนะคะและอีกฉันจะทุกข์ก็ต่อเมื่อฉันทำผิดไปแล้วฉันไม่รู้สึกสำนึกผิดเนี่ยฉันจะทุกข์กับตัวเองมากๆเลย ตั้งมันไว้ให้สูงเลยกว่าฉันจะทุกข์ได้เนี่ยโอ้โหตายแล้วฉันต้องไม่สำนึกผิดด้วยแต่ถ้าวันนี้ฉันสำนึกผิดแล้วฉันพัฒนาฉันตั้งใจจะเรียนรู้ใหม่ในเรื่องนี้ ฉันยังไม่ตกอยู่ในห้วงความทุกข์ฉันยังสุขอยู่ เห็นไหมคะในเรื่องของการเงิน ฉันจะมีความทุกข์ได้ก็ต่อเมื่อ ฉันงอมืองอเท้าไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรเลย นะคะและปฏิเสธการลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่าง นะและไม่รู้สึกสำนึกผิดในการที่ไม่ลงไปทำอะไรสักอย่างเนี่ยอันนั้นนะฉันค่อยทุกข์ นึกออกไหมคะต้องฝ่าด่านอรหันต์มากกว่าเราจะทุกข์ได้ ลองเขียนเลยค่ะในทุกมิติของชีวิตว่ากว่าฉันจะทุกข์ได้ก็ต่อเมื่ออะไรไม่งั้นนะคะสมมุติวันนี้เราทำงานเราโดน เจ้านายด่าเราเขียนละในมิติของการงานเหรอฉันจะทุกข์ก็ต่อเมื่อโดนเจ้านายด่าเนี่ยเห็นไหมมันทุกข์ง่ายเพราะเวลาการทำงานมันต้องมีการขัดแย้งฉันจะทุกข์ก็ต่อเมื่อฉันมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานแอดอันนี้ก็ใครๆก็ทุกข์ง่ายถูกไหมคะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องเขียนคือฉันจะมีความทุกข์ได้ก็ต่อเมื่อ มีปัญหา แล้วฉันไม่สู้ต่อ และ เมื่อมี สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมาเป็นอุปสรรค แล้วฉัน ยอมแพ้ อย่างเงี้ยฉันยอมแพ้นั่นแหละคือวันที่ฉันทุกข์แต่ถ้าวันนี้มีปัญหาฉันรู้อยู่แล้วมันต้องมีแล้วฉันเรียนรู้มันเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันเรียนรู้มันเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันฮึดสู้ใหม่ ฉันพบว่าฉันยังมีความสุขอยู่ เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นพอเราเขียนตรงนี้ชัดเจนเราจะพบว่าถูกด่าแล้วก็เป็นเรื่องปกติใครๆก็โดนด่าแต่ตราบเท่าที่ฉันยังสู้อยู่ฉันยังอยู่ในห้วงความสุขอย่างนี้เป็นต้นวันนี้ฉันมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน แต่ว่าฉันยังมองหาหนทางในการที่จะไปแก้ไขฉันยังอยู่ในห้วงของความสุขอยู่เก็ตไหมคะงั้นวันนี้ลองไปนั่งเขียนเลยค่ะทุกมิติทั้งความ สุขและความทุกข์ว่าในแต่ละมิตินั้นของคุณคุณจะสุขได้มันง่ายมากแต่กว่าจะทุกข์ยากสุดๆไปตั้งข้อแม้ให้ตัวเองให้ถูกต้องนะคะ